รับส่วนลดสูงสุด สามแสนสี่หมื่น บาท กับเจ้า BYD Atto ทรี รุ่นปี สองพันยี่สิบสาม Extended Range ราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท เราไม่ขาย เราขายเพียง แปดแสนห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท BYD Atto ทรี รุ่นปี สองพันยี่สิบสี่ Premium Range ราคา เก้าแสนสี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท เราไม่ขาย เราขายเพียง แปดแสนห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท BYD Atto ทรี รุ่นปี สองพันยี่สิบสี่ Dynamic Range ราคา แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท เราไม่ขาย เราขายเพียง เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท และ BYD Atto ทรี รุ่นปี สองพันยี่สิบสี่ Extended Range ราคา หนึ่งล้านสี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท เราก็ไม่ขาย เราขายเพียง เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท เพียงคุณคอมเมนต์ว่าสนใจรถรุ่นไหนนะครับ ภายใต้โพสต์นี้ รับไปเลยทันทีกับฟิล์มติดรถยนต์ เอ็กซ์ ยู วี Max Ceramic มูลค่ามากกว่า สองหมื่น บาท และที่สำคัญเลยนะครับ เพียงคุณกดไลค์กดแชร์โพสต์นี้เนี่ยรับกันไปทันทีกับสิทธิพิเศษ Driver Care ที่เหนือยิ่งกว่า อย่าลืมนะครับ สนใจออกรถไฟฟ้า BYD มาออกที่ BYD SC Group ทั้ง หก สาขา ขอบคุณครับ